ป้าดาเล่าเรื่องวันนี้เผ็ดร้อนมันนะจ๊ะ ข่าวด่วนข่าวใหญ่บิ๊กบึ้มบึ้มบั้มค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้ไทยแลนด์บ้านเราปล่อยตัวแล้วนะคะเชลยศึก 18 นายทหารกัมพูชานี่แหละค่ะให้ปล่อยเขาไปกินวุ้นเส้นบ้านเขานะคะ อย่าอยู่กินงบประมาณแผ่นดินไทยเราเลยค่ะ มันสิ้นเปลืองนะคะ ให้เขาไปกินวุ้นเส้นบ้านเขาเถอะค่ะ ตอนนี้กำหนดหยุดยิง 72 ชั่วโมงเนี่ยเป๊ะนะคะ คนไทยเรามีมารยาทชั้นสูงค่ะ ไม่เคยมาสายไม่เคยมา late ตรงเวลาเป๊ะ ไม่เหมือนบางคนสงสัยนาฬิกาเขาตายไหมคะหรือว่าถ่านหมดไหมคะ ถึงไม่ค่อยจะรู้เวร่ำเวลา ไม่รู้จักเส้นเขตแดนอย่าเพิ่ง take a break ค่ะ ฟังบ้านหนองจานตอนนี้ค่ะทุกคนค่ะงานเข้าค่ะงานเข้าค่ะ เจ้าหน้าที่กำลังคุมเข้มนะคะ เพราะว่ามีความพยายามสูงมากค่ะเหม็นพยายามที่จะเดินกลับบ้านกันแบบงงๆอะค่ะเฮ้ยเราก็ต้องเข้าใจเขานิดนึงค่ะ เพราะว่า 40 ปีแล้วนะคะ ที่มารุกรานแผ่นดินไทย อยู่กันตั้ง 200 ครัวเรือน เอายาพาราเข้าไปกินนิดนึงค่ะ ยังค่ะยังนะเมนะตรงนั้นไม่ใช่บ้านเธอนะจ๊ะ อันนี้ต้องเรียกว่าจำบ้านผิดหรือว่าวุ้นเส้นจะให้เธอมาตีเนียนจ๊ะ อันนี้ก็ต้องแยกให้ออกเด้ข่าวนี้สอนให้รู้ว่า หยุดยิงอ่ะหยุดแล้ว question mark ลากยาวนะคะ หยุดแล้วยัง หยุดแล้วนะหรือว่ายังไม่หยุดจะเทไทยไปไหนต่อจ้าวุ้นเส้นฮะเมนอย่านะคะอย่านะคะ เรื่องเสียใจชาวบ้านเป็นงานของป้าดา you know understand จะเหม็น